พิจารณาความตาย อุบายถอนความยึดมั่นถือมั่น คุณเคยรู้สึกไหมว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัว เราเดินทางในชีวิตเหมือนจะมีเวลาเหลือเฟือ เหมือนความตายจะมาพรุ่งนี้หรือวันหน้า แต่ความจริงคือมันอาจมาในอีกหนึ่งลมหายใจข้างหน้าเท่านั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ความตายเป็นของแน่นอน แต่เวลาตายนั้นไม่แน่นอน ถ้าเรารู้สึกถึงความจริงข้อนี้ในทุกขณะ เราจะยังประมาทอยู่อีกหรือ การพิจารณาความตาย หรือมรณสติ เป็นหนึ่งในวิธีปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องอย่างสูง ว่าเป็นอุบายทำให้จิตพ้นจากความประมาท และช่วยถอนรากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้อย่างแยบคาย ในมรณสติสูตร พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงพากันเจริญมรณสติบ่อยๆ จะได้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร การเจริญมรณสติ ไม่ใช่การหมกมุ่นคิดถึงความตายจนใจหดหู่ แต่เป็นการเตือนใจให้รู้ว่า ชีวิตนี้สั้น และทุกสิ่งที่เรายึดถือไม่จีรัง ในทางปฏิบัติอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น เกิดจากการเห็นว่า สิ่งนี้เป็นเราเป็นของเรา เมื่อพิจารณาความตายอย่างจริงจัง จิตจะเห็นตามจริงว่า ร่างกายนี้แตกดับแน่นอน ไม่ว่าจะบำรุงรักษาดีแค่ไหน สุดท้ายธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็คืนสู่ธรรมชาติ ทรัพย์สมบัติและความสัมพันธ์ ไม่มีใครพาไปได้ เหลือไว้เพียงกรรมดีกรรมชั่วที่ทำไว้ อิติวุตตกะ กล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อัตตาทิฏฐิถูกถอนกำลัง เพราะแม้แต่สิ่งที่คิดว่าของเรายังต้องทิ้งไปหมด นี่คือการค่อยๆถอนหนามแห่งความยึด ถือได้ด้วยสติและปัญญา ในวิสุทธิมรรค ท่านแสดง 8 วิธีพิจารณามรณสติที่ลึกซึ้ง เช่น เห็นความตายเป็นของแน่นอน แต่เวลาตายนั้นไม่แน่นอน ชีวิตสั้นดุจหยดน้ำบนใบบัว เหตุแห่งความตายมีมาก แม้สิ่งเล็กน้อยก็พรากชีวิตได้ อายุไม่เกินลมหายใจเข้า ออก ร่างกายเปราะบางเหมือนหมอดิน ไม่มีใครรอดพ้นจากความตาย ความตายคือความแตกสลายของขันธ์ทั้งปวง ชีวิตสั้นกว่าหนึ่งราตรี วิธีการฝึกเลือกเพียงข้อเดียว หรือหลายข้อที่กระทบใจ น้อมเข้ามาพิจารณาในใจซ้ำๆ เช่น ชีวิตนี้สั้นเพียงลมหายใจเดียว แล้วสัมผัสความจริงนั้นด้วยใจ จนเกิดความรู้สึกเอาจริงกับชีวิต หลวงปู่ดูไลเคยเปรียบว่าทุกลมหายใจคือการเข้าใกล้ความตายอีกหนึ่งก้าว ลองนึกถึงดอกไม้บานสวย แต่ละวินาทีกลีบก็ร่วงทีละน้อย ไม่มีวันหยุด เช่นเดียวกับชีวิตเราที่ร่วงโรยลงในทุกขณะ ไม่ว่ารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว เมื่อเรามองความตายอย่างนี้ จิตจะค่อยๆวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และหันมาใช้เวลาที่เหลืออย่างมีค่า ไม่ประมาท เพราะรู้ว่าอาจตายได้ทุกเวลา เร่งทำความดี ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ใจเบา ไม่แบกเรื่องเล็กน้อยให้ทุกข์ กรุณา เห็นว่าทุกคนกำลังเดินไปสู่ปลายทางเดียวกัน การพิจารณาความตายไม่ใช่การคิดลบ แต่คือการมองตรงไปที่ความจริงสูงสุดของชีวิต เพื่อให้เรารักชีวิตอย่างถูกวิธี ใช้ทุกลมหายใจทำสิ่งที่มีคุณค่า และปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็น พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสให้เรากลัวความตาย แต่ตรัสให้เรารู้จักมันเพื่อจะได้ไม่กลัวและไม่ยึด มรณสติในพระไตรปิฎก พิจารณาให้ลึก เห็นให้จริง ลองหลับตาแล้วถามตัวเอง ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะยังทำสิ่งเดิมๆอยู่หรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ภิกษุทั้งหลายเจริญมรณสติ วันละหลายครั้ง บางท่านพิจารณาว่า ความตายอาจมาถึงภายในเวลาฉันข้าวเพียงคำเดียว บางท่านพิจารณาว่าอาจตายได้ในเวลาหายใจเข้าออกเพียงครั้งเดียว แล้วเราล่ะ พิจารณาความตายบ่อยพอหรือยัง ในอังคุตตรนิกาย ฉากกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงเจริญมรณสติอยู่เนืองๆ เพื่อความไม่ประมาท เพื่อจะได้อยู่ด้วยความเพียร จากพระสูตรนี้ ชัดเจนว่ามรณสติไม่ใช่เรื่องที่ทำเล่นๆปีละครั้ง แต่ต้องเนืองๆ เพราะทุกครั้งที่ระลึกถึงความตาย ความยึดถือจะอ่อนกำลังลง ใน อรรถถามมรณสติสูตร อธิบายว่า ผู้ที่เจริญมรณสติมี 2 ระดับ พิจารณาอย่างหยาบคิดว่า เราคงอยู่ได้อีกปีหรืออีกเดือน แม้จะช่วยเตือนใจ แต่ยังมีความยืดเวลา จิตจึงยังประมาทได้ง่าย พิจารณาอย่างละเอียด เห็นว่าความตายอาจเกิดขึ้นภายในไม่กี่อึดใจ เช่น เวลาหายใจเข้าออกเพียงครั้งเดียว การพิจารณาแบบนี้ทำให้จิตตื่นตัวเต็มที่ เหมือนคนเดินอยู่บนเชือกกลางเหว ย่อมไม่เผลอแม้ชั่วเสี้ยววินาที หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เคยสอนศิษย์ว่า ให้ทำเหมือนคนที่รู้ว่าจะถูกประหารตอนเย็น เขาจะยังเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆ มาทำให้ใจขุ่นไหม คำสอนนี้คือหัวใจของมรณสติ เมื่อรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน เรื่องเล็กน้อยก็วางได้ เรื่องใหญ่ก็ไม่ผูกใจ ขณะตื่นนอน เตือนใจว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้าย ก่อนพูดหรือทำสิ่งสำคัญ ถามตนเองว่า ถ้าตายวันนี้ควรพูดหรือทำสิ่งนี้ไหม ก่อนนอน ทบทวนว่า ถ้าตายคืนนี้ ใจพร้อมหรือยัง การทำเช่นนี้คือการฝึกตายทุกวัน เพื่อให้ตายจริงโดยไม่สะดุ้ง ในอรตกถาอธิบายว่า ผู้เจริญมรณสติบ่อยๆ จะเกิดคุณธรรม3อย่าง อัปปมาทะไม่ประมาทในกุศล วิริยะ ขยันเร่งสร้างบุญ อุเบกขา วางใจเป็นกลางต่อความสูญเสีย นี่คือรากฐานของการถอนความยึดมั่นในตัวตน และสิ่งของอย่างแท้จริง มรณสติในพระไตรปิฎก ไม่ใช่เพียงการระลึกว่าชีวิตสั้น แต่คือการฝึกจิตให้ตื่นอยู่เสมอ เมื่อเราพิจารณาลึกซึ้งพอจะพบว่า ความตายไม่ได้พรากความสุขของเราไปได้เลย เพราะความสุขแท้อยู่ในปัจจุบันขณะที่ใจปล่อยวาง และเมื่อถึงวันที่ความตายมาจริงๆ เราจะไม่ตื่นตระหนก แต่พร้อมจะก้าวข้ามไปอย่างสงบ มรณสติกับการปล่อยวางความโกรธและความเกลียด ถ้าพรุ่งนี้คุณต้องตาย คุณจะยังโกรธเขาอยู่ไหม คุณจะยังหอบเอาความเกลียดข้ามความตายไปด้วยหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า ความโกรธเหมือนไฟเผาใจ ผู้ใดสลัดมันได้ ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข แล้วมรณสติ คือหนึ่งในน้ำเย็นที่จะดับไฟนี้ได้ทันที ในอังคุตตโรนิกาย พระพุทธองค์ตรัสถึงความโกรธว่า เป็นเหตุให้เสียสติ เหมือนคนตาบอดชั่วคราว มองไม่เห็นทั้งโทษและคุณ ความโกรธจึงเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญบุญที่เราสร้างมาให้หายไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่ดับมันในชาตินี้ เราจะตายไปพร้อมใจที่เศร้าหมอง และนั่นจะเป็นแรงส่งของกรรมให้ไปในอบาย ในวิสุทธิมรรคกล่าวถึงมรณสติว่า สามารถตัดความยึดมั่นในเหตุแห่งโทสะได้ เพราะเมื่อพิจารณาว่าเราและเขาก็ต่างจะต้องตายเหมือนกัน ความสำคัญผิดที่ว่าเขาจะอยู่มาทำร้ายเราไปตลอดก็จะหายไปทันที พระอาจารย์มั่นเคยสอนศิษย์ว่าจะโกรธใครไปทำไม เดี๋ยวเขาก็ตาย เราก็ตาย ประโยคนี้เหมือนตัดรากความโกรธจากจิตในพริบตา หยุดและระลึกมรณสติทันที เตือนตนว่าชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเสียเวลาโกรธ มองความตายของทั้งสองฝ่าย เห็นว่าอีกไม่นานทั้งเราและเขาจะเหลือเพียงธาตุสี่ ถามตัวเอง ถ้าตายวันนี้ฉันอยากจากโลกนี้ด้วยใจแบบนี้หรือ การตั้งคำถามเช่นนี้ทำให้ใจตื่นและปล่อยความโกรธลงได้เร็ว ความโกรธก็เหมือนการถือถ่านไฟแดงไว้ในมือ หวังจะปาใส่คนอื่น แต่สุดท้ายเรานั่นแหละที่ถูกเผาก่อน เมื่อรู้ว่าชีวิตเหลือน้อย และเราอาจหมดลมหายใจได้ทุกเมื่อ ก็ไม่มีเหตุผลจะเผามือตัวเองด้วยไฟนี้อีกต่อไป ใจเย็นลงอย่างรวดเร็ว ลดความอยากเอาชนะ เห็นค่าของการให้อภัยมากขึ้น รักษาศีลและความสงบในใจได้ง่ายขึ้น ใน ขุททกนิกาย อุทานพระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีใจปราศจากเวย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า การเจริญมรณสติจึงเป็นการปล่อยวางเวโรโดยตรง มรณสติไม่เพียงเตือนให้เราไม่ประมาท แต่ยังเป็นกระจกใสสะท้อนให้เห็นว่า ความโกรธ ความเกลียด ล้วนเป็นของชั่วคราวและไร้ประโยชน์ต่อชีวิตสั้นๆนี้ เมื่อเราฝึกวางมันลงก่อน ความตายมาเยือน เราจะได้จากไปอย่างเบาสบาย ไม่หอบไฟไปเผาใจในภพหน้า มรณสติ แรงเร่งให้รีบทำความดี ถ้าคุณรู้แน่ว่ามีเวลาเหลืออยู่เพียง7 วัน คุณจะใช้มันอย่างไร คุณจะยังเลื่อนการขอโทษใครบางคนออกไปไหม คุณจะยังรอให้พร้อมก่อนค่อยทำบุญไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความตายเป็นของแน่นอน แต่เวลาตายนั้นไม่แน่นอน และเพราะมันไม่แน่นอนนี่แหละ มรณสติจึงเป็นเหมือนระฆังปลุกให้เราลุกขึ้นสร้างบุญ ก่อนที่โอกาสจะปิดลงตลอดกาล พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่เจริญมรณสติเนืองๆ จะละความประมาท และรีบทำสิ่งที่ควรทำ เพราะเมื่อเห็นชัดว่าชีวิตสั้น กิเลสที่ชวนให้ผัดวันประกันพรุ่งจะหมดแรงทันที สิ่งที่เคยคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ จะกลายเป็นต้องทำเดี๋ยวนี้ มีภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาล ได้ยินพระพุทธเจ้าตรัสเตือนเรื่องมรณสติ ท่านตั้งปณิธานว่า เราจะไม่กินข้าวมือถัดไป โดยมิได้สร้างกุศลในมือปัจจุบัน เพียงไม่นานท่านได้บรรลุธรรม เพราะทุกการกระทำตั้งอยู่บนความรู้สึกว่า อาจไม่มีครั้งหน้า หลวงปู่เทส เทสรังสีเคยกล่าวว่า คนที่เห็นความตายเป็นของใกล้ จะไม่คบเพื่อนชั่ว ไม่พูดคำไร้สาระ ไม่ทำการงานที่เปล่าประโยชน์ นี่ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะอยากใช้เวลาที่เหลือทำสิ่งดีให้มากที่สุด ก่อนทำสิ่งใด ถามตัวเอง ถ้าตายวันนี้ นี่คือสิ่งที่อยากให้เป็นร่องรอยสุดท้ายในโลกไหม แบ่งเวลาแต่ละวันให้มีอย่างน้อยหนึ่งการกระทำกุศล เช่น ทำบุญ ทาน ศีล ภาวนา หรือช่วยเหลือผู้อื่น ตัดสิ่งที่เปลืองเวลา เช่น การเสพสื่อที่ไม่มีสาระ หรือการนินทา ใจเบาสบาย เพราะไม่ค้างคา เกิดความอิ่มบุญซึ่งเป็นกำลังใจในการเผชิญความตาย มั่นใจในเส้นทางภายหลังความตาย เพราะมีบุญรองรับในขุททกนิกาย อุทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้เร่งทำความดี ย่อมไม่เศร้าโศกภายหลัง มรณสติ ไม่ใช่เพียงการนั่งคิดว่าชีวิตสั้น แต่มันคือแรงขับมหาศาลให้เรา ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มที่สุด เมื่อเราทำความดีทุกวัน เหมือนว่าวันนี้คือวันสุดท้าย เราจะไม่เหลือความเสียใจใดๆ แม้ความตายจะมาถึงโดยไม่บอกล่วงหน้า เพราะเรารู้แล้วว่า เราได้ใช้เวลานั้นอย่างดีที่สุดแล้ว มรณสติ ประตูสู่การวางอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายแล้ว ความตายคือสิ่งที่จะพรากเราจากทุกสิ่งที่เรารัก และทุกสิ่งที่เรากลัว มันไม่ถามว่าเราพร้อมหรือยัง ไม่รอให้เราสะสางทุกอย่างเสร็จ แต่ถ้าเราฝึกใจให้วางได้ ก่อนที่มันจะมา ความตายก็จะเป็นเพียงประตูบานหนึ่ง ที่เราก้าวข้ามไปอย่างสงบ วันนี้เราจะพามรณสติมาสู่เป้าหมายสูงสุดของมัน การวางอย่างสิ้นเชิง พระพุทธองค์ตรัสในขุททกนิกาย ธรรมบทว่า เมื่อพิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา จิตย่อมคลายจากความยึดถือ การวางในที่นี้ไม่ใช่การทอดทิ้งหรือไม่รักใคร ไม่สนใจอะไร แต่คือการรู้ตามจริงว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะคงอยู่กับเราไปตลอด แม้กระทั่งร่างกายและลมหายใจของเราเอง เมื่อเราพิจารณาว่า ทรัพย์สินไม่ตามเราไป ชื่อเสียงดับลงพร้อมร่างกาย ความสัมพันธ์แม้ลึกซึ้งก็ต้องจากกัน จิตจะเรียนรู้การวางทีละน้อย จนวันหนึ่งวางได้ทั้งหมดโดยไม่ฝืน หลวงพ่อชาท่านสอนว่าให้ตายก่อนตาย หมายถึง ให้ฝึกวางทุกอย่างตั้งแต่ยังมีชีวิต เพื่อว่าตอนร่างกายตายจริง จิตจะไม่ตายตาม ลองนึกภาพเรากำลังนั่งเรืออยู่กลางทะเล มีของหนักเต็มลำเรือ เมื่อคลื่นลมแรง เรามีสองทางเลือก กอดของไว้ แล้วจมไปด้วยกัน หรือโยนของทิ้งเพื่อรักษาชีวิต มรณสติคือการสอนให้เราโยนของลงทะเล ตั้งแต่ตอนน้ำยังนิ่ง เพื่อที่เมื่อพายุมา เราจะเบาพอที่จะรอด จิตสงบ ไม่หวั่นไหวต่อความสูญเสีย ไม่มีความกลัวตาย เพราะไม่มีอะไรให้ตายไปจากเรา ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบัน โดยไม่แบกอดีตหรืออนาคต พร้อมก้าวสู่ภพหน้าด้วยใจเบา ในขุททกนิกายอุทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ไม่ยึดมั่นย่อมไม่หวั่นไหว เหมือนภูเขาหินไม่ไหวด้วยแรงลม ความตายไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันสอนให้เราเร่งทำความดี สอนให้เราให้อภัย สอนให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และสอนให้เรา วาง ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมรณสติสุกงอม มันจะพาเราไปถึงสภาวะที่ไม่มีอะไรต้องยึด และเมื่อถึงวันสุดท้าย เราจะก้าวผ่านมันไปด้วยใจที่สงบ เหมือนคนเดินผ่านประตูที่รู้จักมานานแล้ว